ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตร ผมอยู่กับไอ้ยังก่อนครับ ไอ้พี่ยังก่อน
บุตร
ฮะ
บุตรครับ
ไอ้บุตร บุตรไอ้วุฒ วุฒว่าแหวนเนี่ยบ่อ๋อพี่วุฒิพี่วุฒิคนพี่วุฒิไปเบิ่งได้ จะได้ออกแน่แล้วนะคนดัง <laughs> น้องตั้มมัน ยังไงบ่เหมือน แต่เราเป็นคนเบาๆอ่าพี่วุฒิเป็นคนอะไรก่อน
นี่ครับปั้นเครื่องคนกลุ่มว่าครับ
บ้านบ้านเกิงกูมาว่า รู้รู้จักนายจ้อยคนโกตาป่ะ
บัวครับบัวหูจักครับ
คนละทีมดอกครับท่าน
คนละทีม
เราอยู่แถวนี้แหละ พอดีผมพอดีผมกำลังจะลงกรุงเทพนะครับ ปีก่อนเนี่ยผมไปรถตัดของไร่ เอส เอส บี เอส เอส บี กับทรัพย์สมบูรณ์นั่นแหละครับ เป็นเป็นเจ้าใหญ่ได้ครับ เป็นเป็นเจ้าใหญ่ของอุดรเลยล่ะ อ้อยเพิ่นมีอยู่ทั่วทุกมุมเมือง เพิ่นใส่รถที่ TRM นะครับพี่วุฒิเป็นคนขับพอดีมาเบอร์เบอร์เจ็ด ก็ฮู้ก็สิได้ มาถ่ายอยู่ดอก กำลังสิลงกรุงเทพ เดี๋ยวเพิ่นสิตัดนะครับโรงงานเพิ่งเปิดหีบแต่ว่าคิวเพิ่นได้เข้าอยู่ตลอดมั้ง
ครับเขาอยู่ตลอด
มีแต่นี้มันคิวเสรีแม่นล็อกก็ได้เรียนก่อนหมู่คือเก่าล่ะทรัพย์สมบูรณ์ เนี่ยนะครับ คิดว่าสิบ่ได้เบิ่งแล้ว เขาเฮงแซวอยู่คือบ่ถ่ายรถทรัพย์สมบูรณ์ในเบิ่งแหน่ เนี่ยนะครับเป็นเกษตรกรที่ เป็นตัวอย่างนะครับ รถเพิ่นกับรถกล้องเพิ่นกับแต่งมาใส่ รถอันนี้โดยเฉพาะนะครับ รถซุ่มนี้สิบ่ได้แล่นแต้นตามนะครับสิใส่รถกระเซ้า สัญลักษณ์ของรัฐทรัพย์สมบูรณ์รถไถมันสิลอยใหญ่ๆครับ เอ๊ะเพิ่นใส่รถตัดยี่ห้ออื่นอีกบ่ครับ
บ่มีครับ
คือมีบักมีแต่ TRM
แม่นครับ
นี่ครับคือเป็นรถรถตัวเนี้ยที่ผมตามดูเพราะว่า อันนี้หน้ายังเนาะ
หน้านั่นครับ
หน้านั่น <laughs> หน้านั่นไปบางหน้าได้ออกได้ออก <laughs> ทรัพย์สมบูรณ์ครับ <laughs> พี่วุฒินะครับรถเบอร์เจ็ดเพิ่นที่ประจำอยู่นี่ ผมตามผมตามดูนะครับ TRM ตัวเนี้ยนะครับรถของเมืองกาญ บางเทื่อรถเขามาในตลาดสองล้านห้า โอ้เอาแสดงว่ามีอีกหน่วยตัวกัน
มีอยู่ หาขั้นครับที่ออกตัดอยู่นี่อยู่ฟังฟังฝากตรงหามไปกับสอง
บ่เอาเอาพี่วุฒินี่แหละเดี๋ยวสิลงกรุงเทพแล้วสิลงประท่าน โอเคพี่วุฒิรถเบอร์เจ็ดเดี๋ยวบนสตาร์ทนะครับรถตัด TRM นี่แหละครับ รถไทยประดิษฐ์นี่แหละครับแท้ๆ ขออนุญาตอ้างอิงนะครับ พี่มนัสชัยอู่มนัสชัยของนครสวรรค์แกขึ้นขายอยู่ที่สองล้านห้านะครับ รถตัดประเภทนี้เรียกว่ารถตัดกระเช้านะครับ รถตัดที่มีกระเช้าเนี่ยนะครับ เพิ่นเสียว ขึ้นมาใส่นี่นะครับ แต่ก่อนผมอยู่กับเบอร์สี่น้องตั้มนะครับ แต่ว่าเขายังไม่ออกนะครับ มีพี่วุฒินะครับ ของไร่ เอส เอส บี นะครับ เป็นเจ้าเลยนะครับเป็นเจ้าของเป็น เจ้าใหญ่ของอุดรเลยนะครับ เนี่ยนะครับสัญลักษณ์ของรถ TRM เนี่ยนะครับ เขาจะใช้ล้อรถไถเขาจะใหญ่ๆครับ ทีมช่างพร้อมนะครับทีมช่างบำรุงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าสิบสี่หรือยี่สิบเอ็ดคันนะครับรถตัด เราใช้รถตัดยี่ห้อเดียวนะครับ ทรัพย์สมบูรณ์พืชผล มันต้องอย่างนี้แหละครับเกษตรกรรายใหญ่ๆ เขาก็เริ่มจากรายเล็กๆนะครับสะสมไป หลักการก็คือว่าจะตัดเข้าร่องนะครับเอารถกระเช้าวิ่งตาม นะครับ คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมนำเสนอไป จะเป็น ชาวไร่อีกกลุ่มหนึ่ง จะพบว่านะครับ อ้อยมันร่วงหล่นเยอะเพราะว่า คนขับรถตัดใหม่แล้วก็ คนขับรถกระเช้าเป็นเท่าแก่นะครับ ก็ยังไม่คล่อง แต่นี่คือ อีกหนึ่งผลงานครับไร่ทรัพย์สมบูรณ์นี่ก็คือระดับปรมาจารย์ทางเรื่องเรื่องรถตัดอ้อยนะครับ เขาใช้มาจนเชี่ยวชาญช่ำชองโชคโชนนะครับ แล้วรถตัดอ้อยตัวนี้นะครับ ผมตามดูแล้วก็ศึกษา นะครับ เป็นวิศวกรชาวไทยนี่แหละน่าท่านน่าจะจบการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์นะคณะวิศวกรรม ว่าผมจะไม่ผิดนะ ตัวใหญ่มันก็มีนะเครื่องมันสองร้อย ตัวใหญ่กันเนี้ยนะครับ ตัวหางมันจะแตกต่างที่หางนะครับ เอาเริ่มเปิดด้องแล้วครับ ผมเคยตั้งข้อสังเกตแล้วว่ารถตัดยี่ห้อนี้อ้อยจะร่วงน้อยมากนะครับ ผมประทับใจตั้งแต่เห็นรถเบอร์สี่ครั้งแรกในการเปิดช่องที่ผมมาถ่ายทำนะครับ เนี่ยนะครับ เท่าแก่แถวอุดรนะครับจะไม่เหมือนที่อื่นนะครับเพราะว่า อ้อยของเขามันจะเยอะครับ เนี่ยครับมันแรงจริงๆครับ สมชื่อครับ ไปกินนิ่มๆกินไปเรื่อยๆแหละครับ อ้อยสะอาดมากนะครับ อ้อยสะอาดมากเป็นท่อนๆสับออกมาเลย นี่เป็นผลงานอีกรถตัด ที่ผมตามดูแล้วก็ชื่นชอบมากนะครับ รถตัด TRM เนี่ยนะครับ ฝุ่นฝุ่นมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ อ้อยหนาแล้วก็กินได้สบายครับดูครับ ดูมันกินอ้อยครับ รถไถเนี่ยน่าจะหกสูบขึ้นแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูเป็นช่วงๆนะครับ เพราะว่าคลิปจะยาวไปครับ ขอบคุณครับ